ไปดูในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันเลยนะครับครั้งนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งสืบว่าตกลงแล้วเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นฆาตกรรมกันแน่เพราะว่าเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเล่นอยู่บริเวณพื้นที่กระท่อมกลางนาแล้วกระท่อมนี้มีปืนยาวอยู่ด้วยนะครับสักพักเดียวเล่นไปเล่นมาเอาปืนมาเล่นแล้วมีเสียงปืนดังปั้งน้องคนหนึ่งเจอกระสุนเจาะบริเวณหน้าผากเสียชีวิตเลยครับครั้งนี้เนี่ยคุณแม่ไปรับศพลูกด้วยความเสียใจร้องไห้เข่าแทบทรุดแต่ยังไม่เชื่อว่านี่เป็นการที่ลูกทำปืนลั่นใส่ตัวเองครับ
มาเด้อ
อย่าไปแล้วแม่เนี่ยลงรถเด้อ
กลับบ้านเด้อลูกไปแล้วเด้อลูกเด้อ
เราถูก
ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจจ้าตั้งใจตั้งใจมองตั้งใจตั้งใจลูกละตั้งใจ
เอ้ยเอ้ยจะไหนก็ตัวไปจ่ายลูกเอ้ย เขาคนนั้นแม่กินข้าวกันปานการไก่การไก่กันแล้ว
ครอบครัวกับญาติญาติจับโลงร้องไห้กันระงมเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของน้องสุรศักดิ์หรือว่าน้องบาสอายุแค่สิบสองปีเท่านั้นเองกลับมาที่บ้านเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับโดยมีคุณแม่ศิวพรอายุสี่สิบปีเป็นคนจุดธูปเคาะโลงแล้วก็รับร่างเรียกลูกให้กลับมาที่บ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านโคกกว้างตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณแม่เนี่ยแทบจะประคองตัวเองไม่อยู่เลยเสียใจแทบจะเป็นลมล้มทรุดไปเสียลูกไปทั้งคนน่ะน้องอยู่ในวัยที่โอ้ยกำลังเป็นวัยรุ่นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวก็เติบโตไปเรียนหนังสือนะครับแต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงประมาณสามทุ่มสี่สิบนาทีสองมิถุนายนนะครับน้องบาสถูกกระสุนปืนเข้าที่หน้าผากฝั่งขวาหนึ่งนัดครับแล้วกระสุนเนี่ยเจาะกะโหลกหน้าผากเข้าไปฝังอยู่ข้างในจุดเกิดเหตุก็คือกระท่อมไม่มีเลขที่นะครับเป็นกระท่อมกลางนาทางขึ้นเขาภูผาลี่อยู่ในพื้นที่ตำบลมหาชัยของอำเภอสมเด็จนี่แหละห่างจากตัวบ้านโคกกว้างประมาณหกร้อยเมตรเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้การช่วยเหลือนะครับนำร่างน้องเนี่ยขึ้นไปปั๊มหัวใจยื้อชีวิตส่งรักษาที่โรงพยาบาลแต่ว่ากระสุนเข้าที่จุดสำคัญคือเจาะกะโหลกหน้าผากเข้าไป
ครับ
ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้ก็เสียชีวิตลงนะครับส่วนจุดเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปตรวจสอบก็คือกระท่อมกลางนาจุดนี้ตำรวจสภ.แซงบานลงพื้นที่ไปเจอรอยเลือดที่แคร่ไม้ไผ่ด้านหน้ากระท่อมแล้วก็เจออาวุธเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ความยาวของปืนเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรเมตรกว่าๆนะ
ยาวมากเลยเนี่ย
เออเป็นปืนยาวตกอยู่หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็มีเพื่อนรุ่นพี่ของน้องบาสอายุเนี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ปีเป็นพยานอยู่ในเหตุการณ์จำนวนทั้งหมดห้าคนด้วยกันเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ น้องไม่ได้ไปเล่นปืนที่กระท่อมแห่งนี้คนเดียวครับ
มีเพื่อนรุ่นพี่
มีเพื่อนรุ่นพี่แล้วเพื่อนรุ่นพี่อายุโตสุดคือสิบแปดอันนี้เด็กโตแล้วนะ
ค่ะ
เอออีกนิดเดียวก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมทีนี้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยอ้างแบบนี้ครับว่าน้องมาเที่ยวเล่นเห็นปืนยาวปืนยาวเนี่ยเป็นปืนที่เขาทิ้งไว้ที่กระท่อมเอาไว้ใช้สำหรับยิงนกยิงหนูนี่แหละนะครับคุณผู้ชมเป็นปืนแก๊ปน้องเห็นปืนก็หยิบปืนออกมาเล่นหลังจากนั้นเสียงกระสุนดังปั้งน้องทำปืนลั่นใส่หน้าตัวเองแต่ว่า เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อคุณผู้ชมดูปืนก่อนปืนเนี่ยยาวเมตรสามสิบเซนก็คือเมตรกว่าๆซึ่ง
ฮะ โอ้ยเกือบเมตรครึ่งนะ
ความยาวของปืนมากกว่าส่วนสูงของน้อง
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
จริง
คือมันถ้า
สูงกว่าเด็กอะ
มันพอๆกันเลยน้องประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซน
น้องน้องเท่าไหร่นะ
โอ
และปืน
้
ปืนก็หนึ่งร้อยสามสิบ
เอาเท่ากันเลยเหรอ
มันพอๆกันเลยเออ
แล้วมันจะยิงยังไงอะ
ถูกต้องพิรุธเลย
คือถ้าจับโก่งไกลยัง
เออ
ไม่ได้ไม่ถึงฮะ
ไงอะ เออ
ไม่ถึงแน่ๆ
มันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ
เท้ายัง
ค่ะ
คุณผู้ชม
ไม่ถึงเลยเอางี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้มีพิรุธเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเด็กๆที่อยู่ในจุดเกิดเหตุรวมกันทั้งหมดห้าคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องทำปืนลั่นใส่หน้าตัวเองขณะที่คุณแม่บอกว่าร้อยไม่เชื่อพันไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยจะทำปืนลั่นใส่หน้าตัวเองมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเมื่อปืนเนี่ยอีกนิดเดียวก็แทบจะยาวกว่าความสูงของลูกอยู่แล้วอยากให้เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมกับลูกแม่เพราะไม่อยากให้เหตุการณ์นี้ลูกแม่ต้องมาตายฟรีครับ
เอา
ไม่ปักใจเชื่อว่าลูกแม่เป็นคนที่แบบลั่นลั่นปืนใส่ตัวเองแม่ไม่เชื่อ
อืมทำไมอะแม่
เพราะว่าปืนอ่ะมันใหญ่ขนาดยาว
อืม
ลูกแม่น่ะเป็นคน ตัวเล็ก แต่ปืนอ่ะ จะยาวกว่าตัวน้อง
อืม เราก็เลยสงสัยว่า
ใช่
ปืนเนี่ยมันยังไงมันถึงแบบลั่นมาโดนหน้าผากได้
ใช่ แม่ก็อยากได้ความเป็นธรรมกับลูกชายแม่
อืม
ลูกแม่ทั้งคนเนาะ แม่ทุกคนน่ะไม่อยากให้ลูกเสียฟรีหรอกเสียชีวิตฟรีๆหรอก
อืม
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องไล่สอบสวนอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อจะคลี่คลายคดีให้มันกระจ่างว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตกลงน้องบาสทำปืนลั่นใส่หน้าตัวเองหรือจริงๆแล้วเป็นการที่เพื่อนๆเล่นกันแล้วเอาปืนเล็งไปเล็งมาเพราะถ้าเกิดเป็นแบบหลังเนี่ยเป็นคนอื่นที่ทำปืนลั่นใส่น้องบาสเสียชีวิตเหตุการณ์นี้มันจะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันจะกลายเป็นเหตุฆาตกรรมทันทีเลยครับ
ว้าย ใช่
ตามให้เจอนะเพื่อนกี่คนนะสี่ห้าคน
ห้าคน
จะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือใกล้จะเลยเยาวชนแล้วต้องตามตัวให้เจอและตรวจเขม่าวดินปืนในวันสองวันนี้ยังมีโอกาสที่จะตรวจได้หากมีความไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอุบัติเหตุเพราะไม่มีทางฮะเด็กอายุเด็กร้อยสามสิบเซน
อืม ครับ อืม เออ
ปืนยาวร้อยสามสิบเซน
จะเท่ากันแล้วมันไม่ได้อะ
ไม่ได้ฮะ
แล้วแล้วปืนที่ยาวขนาดนี้เอาเข้าจริงใครมันจะหันปากกระบอกเข้าหน้าตัวเอง
สมมุติเอาปืนวาง
เออ ค่ะ
และเอาหัวไปจ่อหัวก็ปืนก็เลยหัว
ไม่ถึ ง
เออ
ไม่ได้หรือเอาปืนตั้งเอาขาเหนี่ยวไกลเอามือเหนี่ยว
เออ
โอ้โห
ไกลก็ไม่ได้มันผิดปกติทุกจุดเลยแล้วปืนแบบนี้พอยิงปั้งนะเขม่ามันจะไม่ใช่แค่ตัวนะ
อืม
มันมาเพราะมันเป็นปืนแบบประดิษฐ์เองอ่ะ
กระจายเลยเหรอคะ
เป็นปืนแก๊ปปืนประดิษฐ์เองเพราะฉะนั้นพอยิงตุ้มเขม่ามันจะกระจุยกระจายใครเป็นคนยิงตรวจตรงนี้ได้
เออ ครับ อืม
ทันที
ค่ะ
ครับ
นี่เหตุการณ์ช่วงนี้น่าจะเป็นวันเด็กนะ
โอ้โฮ
วันเด็กคือไม่ใช่เสาร์ที่สองของมกรา
ก็หยุดยาวไงพี่ต้น
เข้าใจว่าเป็นแบบนั้น